เอ๊ะ ว้าวฉันมีเพิ่มเลือดเว้ย แต่แม็กเอากูนะไอเจมึงต้องฮุกแบบ เฮ้ย สวัสดีครับผม เราอยู่กับมาจ้า ยังไงก็มาครับ patch นี้แรงชิบหาย จริงๆแล้วมาจ้าเนี่ยเหมือนมี patch ไกลๆไกลๆนิดหน่อยเนี่ยมันก็ค่อยๆ buff ค่อยๆ buff ค่อยๆ buff patch นี้ครับไม่ค่อยๆแล้ว มัน buff แบบโอ้ยแรงมาก เดี๋ยวไปดูว่า buff อะไรครับ มาจ้า patch นี้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือโบนัสพลังเวทจาก ศูนย์จุดห้าห้า เป็น ศูนย์จุดแปด โอ้โหก็บวกขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill หนึ่ง wave ทีเดียวตายแม่งไปหมดเลย คือโบนัสพลังเวทของมาจ้าเนี่ยมันจะไปบวกกับ stat เอ่อ passive ของมาจ้าด้วย ยิ่งเรา stat เยอะยิ่ง skill หนึ่งแรงมาก patch นี้ wave skill หนึ่งตุ้มไม่มี stack เบามาก wave skill หนึ่งตุ้มไอ้เหี้ยหก stack ตาเลือกอะ patch เนี้ยดังนั้นการที่เราจะเล่นมาจ้า patch นี้นะครับเลี้ยง stack ให้ดี skill หนึ่งคุณจะแรงมาก ultimate skill นะครับเหมือนกันครับ ultimate skill buff มาครับประมาณนิดหน่อยต่อเลเวลเนี่ยนิดหน่อยแต่ buff โบนัสพลังเวทเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆมาจ้าน่าจะโดนสอง hit สอง hit ก็คือตอนกดกับตอน ulti เสร็จเฮ้ยใช่แม่งแรงมากเลยนะไม่ไม่ค่อยมีใคร buff โบนัสพลังเวทเยอะขนาดนี้นะ buff ขนาดนี้นี่คือแบบเหมือนแม่งไม่คำนวณที่อะไรแล้วอะเออเออคูณสองแล้วกันปุ้งอย่างนี้เลยแทนที่จะ buff มันทีละสิบเปอร์ห้าเปอร์ไอ้นี่ buff มายี่สิบห้าเปอร์ ulti แรงขึ้นสามสิบเปอร์ไปดู item มาจ้ากันก่อนเลยดีกว่ารองเท้าลด cooldown ครับถ้าไม่อยากใช้รองเท้าลด cooldown ใช้เป็นเอ่อเจาะเกาะเวทได้แต่ผมแนะนำเป็นรองเท้าลด cooldown นะ skill ulti ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนานครับถ้าอยากจะเด่นอยากจะป่วนอยากจะแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบปวดแสบปวดร้อนต้องรองเท้าลด cooldown เราจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อเรามี ulti และเล่นสุดด้วย patch นี้แรงจัดดังนั้นถ้าเราไม่มี ulti เราเล่นไม่ได้เลยผมเลยเอารองเท้าลด cooldown มานะครับเวลาเราใช้ ulti ไปแล้วเนี่ยเราจะอีกอีกไม่นานเนี่ยเราจะกลับมาเล่นได้ใหม่นะครับอโกนี่โอ้ spam skill ขนาดนี้ไม่อโกนี่ไหวเหรอต้องอโกนี่เท่านั้นครับมาจ้าเป็นตัวที่ spam skill โหดมากนะครับฟอสการ์ดใครจะเล่นกับมันอึดจิบายอโกนี่ก็อึดฟอสการ์ดก็อึดแรงอีก patch นี้อโพคาลิปโอ้โหตีป้อมอโพคาลิปตีป้อม damage ที่มันขาดอโพคาลิปปิดให้หมดไม่มีอันไหนขาดเลย Staff of Nu เจาะเกาะจริงๆแล้วผมปรึกษากับเจมส์นะครับดาบปักก็ดีแต่ดาบปักมันแบบชิ้นสุดท้ายแล้วอะเห็นไหมชิ้นรองสุดท้ายแล้วอะดาบปักมันทันเหรอผมก็เลยแบบแบบ Staff of Nu แล้วกันจริง cooldown มันเกินมาสิบเปอร์นะครับมงกุฎไม่ออกมงกุฎได้ออกเป็น orb orb นี่เหี้ยเลยครับ orb นี่คือเหี้ยเลยมาจ้าแต่แบบผมรู้สึกว่าผมเอาตัวรอดได้อะเล่นไหนนี่คือแบบแทบจะไม่ตายเลยแต่ถ้าเราเอาตัวรอดไม่ได้ในเกมนั้นให้แนะนำเป็น orb ทันทีโอเคปะตายเยอะปุ๊บเปลี่ยน orb ทันที นี่คือ item ของมาจ้านะครับ พลังแฝงปกติแล้วเราใช้เอ่อโล่ไม่เอาเอา Thunder มา skill ครั้งถัดไปจะลด cooldown effect นี้ลง หนึ่ง วิ เรา spam skill แบบชิบหายอยู่แล้วครับ Holy Thunder นี่ใช้บ่อยมาก spam skill ไปเลยปุ้มบุ้มบุ้มฝั่งตรงข้ามทนไม่ไหวมีอาการโดดเข้าเรา ulti สวนมันตาย combo นี้เลยครับเอ่อโล่เนี่ยโล่นี่มันห่วยมาก อย่าไปใช้โล่ใช้เป็น Holy Thunder อันนี้แนะนำเลยนะอ่าพลังแฝงเพิ่มเลือดครับ อยู่ในป้อมอึดขึ้น อันนี้ถือว่าดีครับ แรงใช้แรงหมดเลยนะครับ Rune Desolate Spirit และก็ Stain มาจ้าใช้เซตนี้ปวดมากแรงมากค้ำสุดจุดอ่อนของมาจ้า patch เก่าๆเนี่ยก็คือมันเบานะครับพอมันเบาเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยกลัวครับ อันนี้มันแรงแล้วเดี๋ยวไปลองดูเลยว่าแม่งแบบยังไงก็มา patch นี้ยังไงก็มามาจ้าเห็นบ่อยแน่ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับผมมีเว็บเติมเกมราคาถูกดีๆ มานำเสนอครับผม Richman Shop ครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บเติมเกมราคาถูก Richman Shop No หนึ่ง เรื่องเติมเกมครับ ปรับราคาครั้งใหญ่ ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin ไปเลยครับ คูณ สอง ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท รับเงินคืน สอง บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการซื้อนะครับ เช่น สมมติถ้าเราเติม หนึ่งพัน บาท ลดไปเลยครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ยังมีบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือนเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE Official ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันที ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ไม่มี skin สวย ๆ เลยว่ะ
skin สองใจไงไม่มีเหรอพี่มีไม่เหรอ
ไม่มีอ่ะ
มีเคยเห็นตามคอนเทนต์อยู่
อ๋อ ใช่ใช่มีแล้วมีแล้วกระสือปะ
เออ
โลกสองใบ เฮ้ย
เฮ้ย
ตามเทรนด์นะเนี่ย
เฮ้ยเทรนอะไรก่อน <laughs>
<laughs>
เฮ้ยไม่เอาคิวกอสมาว่ะเหี้ยดูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมเล่นแกร็ก
มันก็ดึงดึงมาเถอะไม่ต้องดูดมันดึงมาก็ตายหาแล้ว
ออกออก spear ไอออกออกไอ้ boomstick มาดึงเลยไหม
แก๊ก Boomstick หรอ แก๊ก Boomstick มึงโดนพวกแม็กอะไรพวกเนี้ยแน่อะ
<laughs>
แล้วใคร sup ฝั่งนู้นอะ
แม็กไง
แม็ก sup
โหดอย่าบอกใคร
จริงเหรอ
บอกไอ้โดนด่าไงตัวเหี้ย <laughs> เนี่ย
เจมไปเจมไปเจมเจมไปเลยน้อง ผมจะออกไปรองเท้าลุก cooldown นะครับ ตึงจริงไหมวะมันถามเจมไม่เฮียมันหากูไม่ตึง
ตัวจริงไหม
อ๋อเย้หูหาเรื่องอยู่ด้วยเฮ้ยมาจ้าทำอะไร
แม็กไปล่างแม็กไปล่าง
เฮ้ยกูฆ่ามันได้นะเนี่ย เอาปลาไหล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 ตายหมดตายหมด
ทีเดียวพี่ทีเดียว
โอ้กูไม่ได้คิวเลยอ่ะ
ผมก็ไม่ได้
แซ่ กูได้รองเท้าลูก cooldown มาแล้ว อัพ skill หนึ่งนำนะกูอ่ะ ผมจะเน้น skill poke poke แรงครับ คือการที่จะทำให้มาจ้ามันโกงเนี่ย คือเวลาเรา wave ไปแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามต้องมีอาการ อ่า งงไหม wave ต้องแรง ใจต้องถึง พึ่งได้
เว็บแรงนี้ต้องเว็บร้อยยี่สิบห้านะ
นี่อันนี้แรงแล้วอ่ะโอ้ไปอยู่โลกไหนมาเนี่ย
แรงเลย <laughs> งบแค่นี้
แรงในหมู่เรา <laughs> เดี๋ยวผมหาคิวก่อนก่อน เนี่ยกดแบบ กดดันต้องดี ผมไม่ไปไหนนะผมปลาไหลยาวเลยอะ เอาแม็กหน่อยเอาแม็กหน่อย
จะตายแล้วอ่ะได้ปะ เฮ้ย ซ้ำศพเหรอ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ เอ๊ะ ว้าวฉันมีเพิ่มเลือดเว้ย
มี มีวิ่งล่อตีนซะด้วยอย่างชอบเลย
ไอ้แม็กเอากูนะไอ้แม็กเอากูนะไอ้เจมมึงต้องฮุกแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เจมมึงช้ามากเลยอะ
ไม่ได้มันฮุกก่อนมันไม่มันไม่โดนเข้าใจปะ
โอ้
จะกะยังไงอ่ะ
แบบกูผิดหวังมากอะ
โอ้โห
ฮุกก่อนไม่โดนไม่เท่าไหร่เหี้ยฮุกไม่โดนเลยอะ
เหี้ยดึงง่ายมากมั้งพี่เดินเบี้ยวอ่ะ
เจมเอาดีๆ เฮ้ย โหกดดันค่อนข้างดีนะครับ offlane ดี ดีมาก skill แรงแบบนี้ผมชอบ ตัวส้นตีนส้นตีนแบบนี้มาเหอะไอ้เหี้ย
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เขาเลยก็ตัดเลือด เล่นมาจ้าไม่ต้องกลัวตายนะครับตอนนี้อาจจะมีแม็กซ์อุ้ย ต้อง ผมเคลียร์ wave ไปเขาจะทำเกมต่อไม่ได้ ดูเลือดเด้งเยอะมาก อัพ skill หนึ่งนำเหมือนเดิม
My vengeance will be Scarlet Sickle.
ยังไม่ได้โกนี่ ยืนเลนค่อนข้างง่ายครับ เจมส์ได้ไรเจมส์มึงมาป่วนล่างดิเดี๋ยวเอาป้อมล่าง
แม็กเนี่ย
ได้โกนี่แล้วโอเคความสนุกสนานมึงมาแล้วแหละปลาไหล บอกแล้วความสนุกสนานมาแล้ว มาจ้ากูกดดันป้อมแตกเลยอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยป้อมคิวก๊อตแตก what the fuck
มันเข้าเวฟไม่ได้เลยอะเฮียคือระยะทำการมันไกลอะมึงเคยเห็นพวกเรียวมาร์กป่ะที่แบบค้ำ skill อะค้ำ skill เพราะว่ามันไกลกว่าชาวบ้านเขาอะ เนี่ยมึงเห็นป่ะ
โอ้ยแม่งฟิกหนี
ไอ้เหี้ยมันค้ำมันไกลกว่าชาวบ้านเขาอะทุเรศมากเลยว่ะ อย่ากดมาจ้าใส่กูนะไอ้เหี้ยแรงขนาดนี้ มาแน่มีให้เห็นน่ะกูบอกให้เลยเต็มแรง
The crimson flame shall light.
ดูดิเชี่ยแรงมากเอนติกับ skill หนึ่งไม่ปรับมาไอ้สัตว์
Cannoneers have spawned.
ผมดันล่างยาวดีกว่าอุ้ยอยากไปดันบนจังเลยอ่ะ อะไรเนี่ยฮะ ว้ายได้ตัวเล็กด้วย เอ้ยกูมาตรงกลางอ่ะกูมากูมาเปลี่ยนตัวดิไอเจมคุมแม่น้ำคุมแม่น้ำไว้คุมแม่น้ำเอากูเองกูคุมเอง โอ้ยเฮียเกี่ยวไม่ได้ สิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิแทงแทงให้ได้อีกปลาไหลจะเล่นไหม ดึงมา ปลาไหลติดแล้ว ปลาไหลเจ็บ อุ้ย easy
เฮ้ยตายเหรอชุดเดียวอ่ะ
ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยได้แค่เนี้ยเฮียเอามันไม่ตายว่ะเออสวย
เฮ้ยเหี้ยดึงมาเป็นตายเป็นตายแรงกันที่ผาย
ไม่มันมันเป็นมันค้ำได้อะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
จะโดนจะโดนไอ้นี่ปิดไงเนี่ย
Keep an eye on Slayer.
แม็กเกิดปะ ไปเลยเจมไปเลยโดนแม็กแน่
แม็กอีแปดอยู่ มันจะกล้าบินผมเลยเหรอวะ
ทำไมจะไม่กล้าวะฆ่าฟรีน้องอโพคาลิปเหรอ ได้ใช้อยู่มั้ง คือเราต้องคู่สู้แบบคุกวงในนั่นไง มาดิ
มามามันหยุดแล้ว stop แล้ว
เราก็ได้จอกกอกก่อน ใจอย่าออกตัดฮิวนะแต่ไม่ใช่กลางไง
อุ๊ย ออกทำไมวะ
เจอปลาไหลเจอแพนด้าอะไรอย่างงี้ไง
ให้กลางออกไปเลย
ให้น่าจะต้องให้กลางออกกลางเป็นอีลูเมียครับ skill มันกว้างเขามังกรไปแล้ว
รอดไหมน่ะ
รอดรอดรอด
เผลอฆ่าด้วย
สวยสวยสวย กูไปบนต่อ จูขี้แตกขี้แตนไปหมดไอ้เหี้ย
ดูดเลือดไหมดูดเลือดไป
ดูดูดเลือดดิ เอ็น
อ่ะหมดทีมแล้ว
โอ้ ง่ายไปว่ะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ultimate.
โอ้ยกูค้ำค้ำแบบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งสบายว่ะแม่น้ำไม่ต้องใช้
ตกลงมันแรงเพราะอะไรวะแรงเพราะโบนัส damage ตัวเองอะเหรอ
ใช่
Sweet and complete.
มันสแปม ไปไม่ถึงอ่ะ สวยสวย
Yes, all will be consumed.
ตัวมันสแปมว่ะมันก็ชุดชุดเดียวก็แรงของมันอยู่แล้วนะคิดหนักอ่ะ เจอเจอมาจ้าคิดหนักจริง ดูดินี่ชุดเดียว
On Slayer. Retreat.
อู้ไม่ทันว่ะ
นี่ชุดเดียวจริงๆด้วยชุดเดียวพี่กูตายเลย
กูชุดเดียวแพนด้าตายอ่ะไอเจม ไอเหี้ยกูก็ตกใจกูจะไปปิดบัญชีแม่ง
An ally has been defeated.
จบ ไม่เล่นเลยฝั่งนู้น เหี้ยตัวค้ำบานไปหมด
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเหี้ยจบบ้านไม่ได้เออ
โอเค หุยมาจ้ามันสแปมดีขึ้นน่ะคือไม่ค่อยมีใครกลัวมาจ้าหรอกถ้ามันเบาเฮียแพทนี้แม่งมันก็จริงๆแล้วตัวมันประโยชน์ค่อนข้างที่จะน้อยนะ slow ก็น้อยมาก stun ก็ไม่มีมีแต่ skill เอาตัวรอด skill poke ที่แม่งควรจะมีก็เป็น poke เขาไม่เจ็บผมว่า patch นี้ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์มากมาจ้าอาจจะเห็นหลายๆตำแหน่งคือเข้ามาล้วงมาจ้ายังไงก็ตายเองแน่นอนยังไงตายเองแน่นอนครับแรงมากโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ